ต่อไปนะครับผมจะเป็นในเรื่องของ ในส่วนของ Customer นะครับผมก็คือลูกค้านะครับผมซึ่งในส่วนของลูกค้าเนี่ยเมื่อเราทำการคลิกเข้ามาที่แท็บของลูกค้าแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับผมในส่วนแรกก็คือส่วนของแสดงรายละเอียดของลูกค้าว่ามีลูกค้า เป็นใครบ้างนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ผมเห็นไหมฮะทั้งหมดเนี่ยมีลูกค้าอยู่แค่คนเดียวก็คือลูกค้าทั่วไปเงินสดสำหรับลูกค้าทั่วไปเงินสดห้ามลบนะครับผมต้องเอาเก็บไว้นะครับผม แล้วก็หากเราต้องการทำการเพิ่มลูกค้าเนี่ยเราก็สามารถทำการกดเพิ่มข้อมูลก็ได้นะครับผมเราก็ทำการกรอกรายละเอียดทุกอย่างลงไปนะครับผม ประเภทลูกค้านะครับผมจากที่เห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยทำการสร้างประเภทลูกค้าให้เป็นบางส่วนนะครับผมซึ่งถ้าเราต้องการสร้างเพิ่มเนี่ยเราสามารถไปเพิ่มได้ในส่วนของ option นะครับผมเช่น สมมติผมอยากจะสร้างประเภทลูกค้าที่เป็นประเภทของ สมาชิกค้าส่งนะครับผมก็จะไปที่ option นะฮะ แล้วก็ไปที่ประเภทลูกค้านะครับผมพิมพ์ไปว่าประเภท เป็นสมาชิกค้าส่ง ครับผมแล้วก็ทำการกดเพิ่มนะครับผมแล้วก็จะได้ประเภทลูกค้าใหม่ขึ้นมาก็คือประเภทของสมาชิกค้าส่งนะฮะทีนี้กลับไปที่ในส่วนของ Customer นะครับผม ยังไม่มาเนาะให้เราทำการปิด ในส่วนของ Customer Management ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเราก็จะเห็นว่า มีประเภทลูกค้าที่เป็นสมาชิกค้าส่งเพิ่มขึ้นมาตามที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับผมทีนี้เราก็ลองมาสร้างดูนะครับผม สมมติผมลองใส่ชื่อเข้าไปแล้วกัน นะครับผมแล้วก็ บางอย่างไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ผมตั้งให้เป็นสมาชิกค้าส่งนะครับผม เพศชาย ที่อยู่นะครับผมก็สามารถใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับผมข้อมูลบริษัทซึ่งถ้าลูกค้าคนไหนที่ ทำการเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อมีการซื้อขายเนี่ยเราสามารถที่จะมาดูประวัติการซื้อของคนนั้นได้นะฮะรวมไปถึงบัญชีลูกหนี้ด้วยว่าสามารถให้เขาติดเครดิตเราได้เท่าไหร่นะครับผมนะตอนนี้คือศูนย์คือไม่จำกัดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้ที่ 10,000 บาทก็ได้เหมือนกันนะฮะ ทำการบันทึก ครับผมเราก็จะเห็นว่าตอนนี้มีพนักงานมีลูกค้าขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับผมอยู่ในของส่วนของประเภทลูกค้าที่เป็นสมาชิกค้าส่งนะครับผมแล้วก็มีวงเงินในการจำกัดบัญชีก็คือเครดิตลูกค้าอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับผมทีนี้ ขั้นตอนในการเพิ่ม Customer เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนในเรื่องของการ ซื้อสินค้าโดยระบุ ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนไปในบทต่อไปนะครับผม สำหรับการเพิ่มลูกค้าหรือว่าการเพิ่มรายละเอียดลูกค้าก็คงมีเท่านี้ครับผม